สวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ จากโรงเรียนศิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย นะครับในวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึง เรื่องอัมพฤกษ์อัมพาต ในตอนที่สี่นะครับตอนที่หนึ่งเราก็รู้จักว่าสาเหตุของโรคหรือปัจจัยเสี่ยงต่างๆไปแล้ว นะครับตอนสองตอนสามก็พูดถึงแนวทางการรักษาต่างๆทีนี้มาดูในตอนที่สี่นะครับเราก็จะมาพูดถึงหลักการตรวจประเมินผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต อันนี้ก็ขอฝากว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับบุคลากรทางการแพทย์ ทั่วๆไปหรือแม้แต่กลุ่มแพทย์แผนไทย นะครับซึ่งในอนาคตก็ จะมีบทบาทอ่าโทษครับจะมีบทบาทในการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มนี้ร่วมกันกับทางกายภาพบำบัดและการแพทย์แผนปัจจุบัน นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นวิดีโอหรือสิ่งที่อาจารย์บรรยายวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับ คนที่ ศึกษาทางด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ต่างๆที่ต้องการ มีความรู้เรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตมากขึ้น นะครับ หลักที่หนึ่งนะครับการประเมิน ทีนี้เวลาที่เราจะตรวจประเมินเราก็ต้องรู้จักการประเมินสภาพของผู้ป่วยด้านต่างๆทีนี้เราจะตรวจผู้ป่วยในด้านไหนบ้าง ในด้านที่หนึ่งก็คือเรื่องของ neuro นะครับ logical aspect ก็คือ อทางด้านเรื่องของระบบประสาท นะครับ ประสบประสาทการรับรู้ว่าเขามีแรงไหม power เป็นยังไงกำลังเป็นยังไงอ่อนแรงหรือสภาพการรับรู้ความรู้สึกนะครับเพราะเรารู้ว่าเรื่องของระบบประสาทก็จะมีเรื่องของมอเตอร์นะครับเรื่องระบบสั่งการซึ่งคนไข้กลุ่มนี้แน่นอนจะสั่งให้แขนขาทำงานไม่ได้เหมือนปกตินะครับการรับความรู้สึกนะครับต่างๆการรับรู้ นะฮะการได้ยินได้ฟังสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเรียกว่า neurological aspect นะครับหรือระบบประสาทนั่นเอง ส่วนที่สองที่เราจะต้องประเมินหรือตรวจก็คือเรื่อง general medical status ก็คือเรื่องของสุขภาพสภาวะทั่วๆไป นะความดันโลหิตนะหัวใจเต้นเป็นยังไงมีภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้าง ส่วนที่สามก็จะเป็น functional performance functional ก็คือการเป็นหน้าที่การทำงานเช่นยืนเดินเป็นยังไงการใช้ชีวิตประจำวันเป็นยังไงฮะกิจวัตรประจำวันทำได้ไหมใส่เสื้อได้ไหมการขับถ่ายอุจจาระเป็นยังไงอันนี้ก็เรียกว่า functional performance นั่นเองนะครับ ส่วนสิ่งที่เราควรจะประเมินอันที่สี่ก็คือเรื่อง emotional หรือ psychological aspect emotional คือสภาพอารมณ์ของผู้ป่วยนะครับหรือสภาพจิตใจ psycho ก็เป็นเรื่องของจิตใจเหมือนกัน นะคนไข้บางคนก็จะขี้หงุดหงิดง่ายขี้โมโหเอาแต่ใจตัวเองหรือบางคนก็รู้สึกเศร้าเสียใจ นะฮะในสิ่งที่เกิดขึ้นหรือรับรู้เรื่องของอารมณ์ไม่ได้ซึ่งสามารถ จะแปรเปลี่ยนไปได้อย่างมากมายนะครับเพราะทั้งนี้ โรคนี้เกิด เกิดจากศูนย์ควบคุมระบบความรับความ รู้สึกการนึกคิดต่างๆด้วยนะครับ การวางแผนในการรักษานะครับเราก็ต้องเจอผู้ป่วยนอกจากจะตรวจประเมินแล้วในด้านต่างๆแล้วเราก็ต้องวางแผนในการรักษาว่า แผนในการรักษาของเราในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนั้นเราจะวางแผนอย่างไร นะจะวางโปรแกรมในการรักษาอย่างไร นะครับการตั้งเป้าหมายในการรักษาว่าผู้ป่วยคนนี้นั้นสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้อย่างไรนะเราสามารถบุคลากรทางแพทย์ เราจะป้องกันหรือเราจะช่วยฟื้นฟูเขาอย่างไรนะครับ และอันที่สี่ก็เรื่องของการบำบัดเทคนิคการบำบัดต่างๆที่จะเข้ามาช่วยฟื้นฟูของผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ นี่ขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับการตรวจประเมินของผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตก็ใช้หลักการตรวจทั่วๆไป นะสิ่งแรกที่เราจะต้องตรวจก็คือเรื่องของ subjective examination ก็คือการซักประวัติ นะการซักประวัติเราก็ต้องอาจจะซักประวัติจากญาตินะประวัติการนะประวัติทั่วไปชื่อนามสกุลที่อยู่วันเดือนปีเกิดอันนี้ก็เป็นเรื่องของประวัติทั่วไป นะครับสถานภาพอายุเชื้อชาติสัญชาติเพศต่างๆและก็ประวัติโรคแน่นอนอาการสำคัญ นะเป็นอย่างไรบ้างประวัติอาการปัจจุบัน ประวัติการเจ็บป่วยในอดีตประวัติครอบครัวประวัติส่วนตัว และเป็นผู้หญิงก็จะเป็นประวัติของประจำเดือนต่างๆซึ่งเราก็คงต้อง เอ่อเก็บข้อมูลในส่วนนี้ด้วยนะครับ ส่วนต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของ objective examination ก็คือเรื่องของการตรวจร่างกายนั่นเอง นะครับการตรวจร่างกาย การตรวจร่างกายเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนกว้างๆก็คือส่วนที่เรื่องของเกี่ยวกับสัญญาณชีพ ก็คือ vital sign นั่นเอง สัญญาณชีพที่จะต้องตรวจสม่ำเสมอก็คือเรื่องของอุณหภูมิคนไข้นะคนไข้มีทามีอุณหภูมิปกติหรือไม่ นะฮะชีพจรเป็นอย่างไรซึ่งปกติคนในผู้ใหญ่เนี่ยก็จะ หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาที นะ respiration ก็คือการหายใจอัตราการหายใจของ ผู้ใหญ่ก็คือ สิบสองถึงหกสิบ ครั้งงั้นเราก่อนเราที่เราจะให้การรักษาให้การฟื้นฟูต่างๆเราก็คงจะต้องตรวจสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าผู้ป่วยอยู่สภาวะเช่นไร นะครับถ้าหัวใจเต้น นะครับ respiratory rate ตรงนี้อาจารย์ขอแก้ไขนิดนึงนะครับโทษนะฮะ แก้ไขจาก สิบสอง ถึง ต้องถึง ยี่สิบ ครั้งนะครับ สิบสอง ถึง ยี่สิบโทษที สิบสอง ถึง สิบสอง ถึง นะครับแก้ไขนิดนึงนะครับ ยี่สิบครั้งต่อ ต่อนาทีนะครับไม่ใช่หกสิบนะครับอันนี้ขอแก้ไข ข้อมูลนิดนึงนะครับ นะฮะโอเค ก็คือ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาทีถ้าหายใจเร็วกว่า ยี่สิบ ครั้งก็ถือว่าหายใจเร็วกว่าปกติซึ่งก็จะต้องมีการพักแล้วก็ต้องตรวจหารอยโรคหรือภาวะ ในร่างกายต่อไป นะเรื่องของ blood pressure คือความดันซึ่งปกติก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ซึ่งไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะครับ อุณหภูมิร่างกายก็เหมือนกัน สามสิบหกจุดสอง ถึง สามสิบเจ็ดจุดสอง ภาวะทางปาก นะครับเพราะฉะนั้น vital sign ก็เป็นสัญญาณชีพที่สำคัญที่จะต้องตรวจดูว่า อยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยหรือปกติหรือไม่นะครับ อันที่สองคือการตรวจเฉพาะโรค ในการตรวจเฉพาะโรคแน่นอนผู้ที่เป็นหมอผู้ที่อยู่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ สิ่งที่จะต้องทำในการตรวจเฉพาะโรคก็คือการสังเกต ด้วยตาของเรา ก็ดูสภาพผู้ป่วยที่เข้ามาหา เช่นนั่งรถเข็นมายืนเดินมาใช้อุปกรณ์ช่วยต่างๆหรือมีความทุกขเวทนาอย่างไรมีอารมณ์จิตใจอย่างไร นะสังเกตการปฏิสัมพันธ์เช่นเราอาจจะพูดคุยกันซักถามเขาตอบคำถามได้ไหม หรือแสดงสีหน้าท่าทางอย่างไรอันนี้ก็เป็นการเรียกว่าการตรวจโดยการสังเกตหรือเรียกว่า inspection นั่นเอง นะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องตรวจของ movement test นะครับก็คือสังเกตแม้แต่ขณะที่เดินขึ้นมาเราให้คนไข้ยกแขน นะครับเดินยืนเดินให้เราถ้าทำได้ถ้าเราประเมินดูแล้ว หรือตรวจในท่าของ active movement test นะครับให้คนไข้ยกแขนยกขาให้เราดู นะนอนงอเข่าต่างๆอันนี้คงจะพูดกันถึงการตรวจรายละเอียดต่อไป functional movement test นะครับ เขาสามารถหยิบจับ เช่นหยิบจับแก้วน้ำ นะถอดกระดุมถอดเสื้อผ้าได้เองหรือไม่กินข้าวได้เองหรือไม่ก็เป็นเรื่องของกิจวัตรประจำวัน functional movement test muscle testing อันนี้ก็พูดถึงการตรวจกำลังนะผู้ที่เขาผู้ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือแพทย์ ส่วนต่างๆก็ต้องตรวจกำลังของกล้ามเนื้อเช่นกำลังในการบีบ นะฮะการบีบกำมือยกแขนของเขาอยู่ นะฮะกล้ามเนื้อมัดต่างๆถ้ามีความรู้ในการตรวจละเอียดเช่นการยกขาในท่าตรงนะครับการกางขาหุบขาการเหยียดเข่างอเข่ากระดกข้อเท้าซึ่งก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนั่นเอง balance เขานั่งได้ไหม นะนั่งได้ทรงตัวได้ไหม ยืนตรงได้ไหมหรือเดินได้ไหม ยืนเดินนะยืนแล้วตรงไหมล้มไหมนะครับอันนี้ก็เรื่องของความสมดุลหรือเรียกว่า balance นั่นเอง และหลังจากนั้นบุคลากรหมอหรือผู้ตรวจก็ต้องตรวจในเรื่องของ passive movement ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวข้อต่อต่างๆนะครับเพื่อจะเปรียบเทียบกับ active movement ที่คนไข้ทำเอง แล้วก็ต้องตรวจดูองศา อาร์ โอ เอ็ม นะครับองศาการเคลื่อนไหวของข้อต่อ บางคนก็จะมีข้อไหล่ติดนะครับตามมาหรือบางคนอาจจะเกิดข้อไหล่หลุดหลวมนะครับทำให้ มีการบาดเจ็บหรือข้อหลวมเกินไปก็ได้ เพราะฉะนั้นทักษะต่างๆเหล่านี้ผู้ที่เป็นบุคลากรทางแพทย์ก็จะต้องฝึกหัดนะครับ นอกจากนั้นเราก็ต้องคลำนะ palpation การคลำ บางคนอาจจะมีจุดกดเจ็บการตรวจหาจุดกดเจ็บต่างๆลักษณะการแข็งเกร็งนะบางคนอาจจะแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อมากหรืออาจจะมีลักษณะอ่อนปวกเปียกไปเลยนะกดกดนิดเดียวก็ถึงกระดูกแล้วบางคนอาจจะไหล่หลุดนะต้องใส่ ต้องใส่เชือกคล้องคอผ้าคล้องคอต่างๆก็ต้องระมัดระวัง นะครับถ้าตรวจในเรื่องของ reflex test การเคาะเจิร์กต่างๆว่ามีการตอบสนองไวกว่าปกติหรือการตอบสนองที่ช้ากว่าปกติ นะครับ ส่วนการตรวจร่างกายตามรูปแบบราชสำนักนั้น นะครับการนวดแบบราชสำนักนั้นก็อาจจะมีก็ใช้เหมือนกันใช้หลักเดียวใกล้เคียงกันคือการซักประวัติตรวจร่างกายการสังเกตท่าเดินของผู้ป่วยการตรวจข้อไหล่ว่าตกทรุดอย่างไร นะครับการสังเกตการบวมรีบของกล้ามเนื้อ การสัมผัสวัดอุณหภูมิแขนขานะก็เป็นหลักตรวจซึ่งคล้ายคลึงกับทางการแพทย์แผนปัจจุบันเหมือนกัน การวัดส้นเท้าซึ่งอันนี้ก็จะมีความแตกต่างจากจากการแพทย์แผนปัจจุบันไป การกระดกข้อเท้าเพื่อดูกำลังข้อเท้าการทดสอบแรงถีบเท้านะครับให้คนไข้ถีบเท้าให้ดูหรือเอามือตั้งทดสอบการตั้งเข่าว่าคนไข้เนี่ยตั้งเข่าได้ไหมทดสอบกำลังของสะโพกนะให้ชันเข่าแล้วยกก้นขึ้นมานะครับการกระดิกนิ้วเท้าต่างๆซึ่งก็เป็นการประเมินระบบการใช้งานคร่าวๆ หรือได้ข้อมูลพอสมควร ทีนี้การนวดไทยเนี่ยก็มีบทบาทในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ผู้เอาผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยการฟื้นฟู นะฮะถ้าเป็นการนวดไทยแบบราชสำนัก นะครับก็จะมีการนวดก็จะมีการนวดตั้งแต่พื้นฐานขา นะครับเน้นข้อเท้าแล้วก็เปิดประตูลม นะเพื่อเลือดให้เลือดไหลเวียนไปสู่ส่วนล่างมากขึ้น นวดพื้นฐานหลัง นะครับ การนวดพื้นฐานขาด้านนอกด้านใน แล้วก็นวดตามสัญญาณเน้นสัญญาณหนึ่งสัญญาณห้า แต่มีหมายเหตุว่า ในกรณีที่ข้อสะโพก อ่อนปวกแปก หรือไม่มีแรงหรือกรณีที่เป็นอ่อนแรงหรืออ่อนปวกเปียกหรือในกลุ่มอัมพาตที่ อ่อนปวกเปียกนะครับหรืออ่อนแรงนั่นเองก็ไม่ควรนวดสัญญาณสองเพราะอาจจะทำให้เกิดข้อสะโพกหลุดได้ นะอันนี้ก็เป็นความอ้างอิงของการนวดแบบราชสำนัก การนวดพื้นฐานแขนด้านนอกด้านใน นะเน้นสัญญาณหนึ่งกับสัญญาณห้า การนวดพื้นฐานบ่าและสัญญาณ หนึ่งถึงห้า ไหล่ ที่สำคัญก็คือต้องไม่นวดสัญญาณสองไหล่ นะฮะในกรณีที่มีข้อไหล่หลุดอยู่แล้วก็จะทำให้อาจจะหลุดมากขึ้น นะครับ การนวดพื้นฐานท้องสัญญาณหนึ่งถึงสัญญาณห้าอันนี้ก็เป็นการคือนวดทั้งตัวนั่นเอง นะครับนวดปรับสมดุลทั้งตัวทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอันนี้ก็ถือว่าการนวดก็เป็นการช่วยฟื้นฟูทำให้เลือดลมไหลเวียนกระตุ้นให้มีการไหลเวียนของเลือดลมไปทั่วร่างกายและก็ช่วยให้กล้ามเนื้อต่างๆฟื้นตัวนะดีขึ้นด้วยด้วยการนวดแบบราชสำนักนะครับ ส่วนการนวดฟื้นฟูด้วยเชลยศักดิ์นะครับ การนวดเชลยศักดิ์นั้นเราก็นวดไปทั้งตัวเหมือนกันได้ตั้งแต่ซึ่งจะมีท่านวดตั้งแต่ท่านอนหงายท่านอนตะแคง ท่านอนคว่ำและท่านั่ง นะครับอันนี้ก็เป็นแนวนวดที่คร่าวๆนะครับแนวนวดนวดตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไป นะนวดขาอันนี้ก็เป็นแนวนวดขาด้านนอกขาด้านใน นะครับแนวนวดขาด้านหลัง นะขั้นตอนการนวดก็นวดตั้งแต่ท่านอนหงายไปนวดตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไป นะครับไล่ไปทางสันหน้าแข้งด้านในนะต้นขานะครับ นวดไปทางต้นขาแล้วก็มานวดทาง ฝ่าเท้าด้านหลังนวดกดจุดที่ข้อเท้า นะฮะทางด้านหน้าแล้วก็นวดสันหน้าแข้งขึ้นไป นวดไปเรื่อยๆก็จะไปขึ้นตั้งแต่ขาด้านนอก นะครับขึ้นไปแนวต้นขาด้านนอกต่างๆนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะมีท่าต่างๆมากมายนะครับก็สรุปแล้วก็เป็นการนวด ทุกท่านะครับ ทีนี้ท่าบริหารของผู้ป่วยผู้พาดแบบการนวดราชสำนัก ก็สามารถใช้ท่านั่งยองๆในกรณีที่คนไข้นั้นมีแรงแล้วเพื่อเป็นการฝึกกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อสะโพกนะครับกล้ามเนื้อเข่า การยืนเขย่งปลายเท้าอันนี้ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อน่อง นะครับในกรณีที่คนไข้เริ่มมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น การดึงแขนเท้าแขนในท่านั่ง นะครับก็ฝึกกำลังแขนและหัวบ่าหัวไหล่ การดึงแขนสามจังหวะก็เช่นเดียวกันการเท้าแขนขาจังหวะสามจังหวะก็เป็นการ ฝึกกำลังของกล้ามเนื้อแขน นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ การนวดแบบราชสำนักที่ใช้กันอยู่นะครับ ถ้าแนะนำที่ให้ผู้ป่วยฝึกเองอันนี้เราก็ควรที่จะมีสิ่งที่แนะนำที่ถ้าคนอื่นผู้ป่วยนั้นเราประเมินดูแล้วมีความสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ต้องรีบให้คนไข้นั้นฝึกด้วยตัวเองด้วยเพื่อจะเป็นการเพิ่มทักษะในการเคลื่อนไหวของเขาและเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อให้ฟื้นฟูมาอย่างเร็วขึ้น ได้แก่ท่ากระดกข้อมือขึ้นลงเพราะบางคนไข้หลายคนก็ ไม่สามารถกระดกขึ้นลงได้เต็มที่ก็ต้องฝึกบริหารกำมือแบมือชูมืออันนี้ก็เป็นเป็นการฝึกกล้ามเนื้อโดยการสอนท่าต่างๆให้ นอกจากนี้ก็อาจจะมีการอบประคบสมุนไพรซึ่งก็ต้องควรระมัดระวังในเรื่องของความร้อนที่เกินไปและอาจจะทำให้ผู้ป่วยได้รับ บาดเจ็บจากการที่ร้อนเกินไปหรือที่เรียกว่าเบิร์นหรือผิวไหม้ หรืออาจจะสูญเสียน้ำมากเกินไปนะครับและอาจจะทำให้ ทำให้เสียระบบประสาท impaired sensation ก็คือเสียความรู้สึกทางด้านการรับสัมผัสก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังอุณหภูมิก็ต้องพอเหมาะนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราก็จะมาดูในเรื่องการฟื้นฟูทางกายภาพ ต่อไปในตอนที่สี่ครั้งนี้อาจารย์ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ